ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชม พื้นที่นะครับ เนื้อที่สี่ไร่นะครับ ตั้งอยู่ตำบลตรอกสมบูรณ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ด้านหน้าที่รถวิ่งไปเนี่ยนะครับ ออกไปถนนหมายเลขสามศูนย์สี่ นะครับ ระยะทาง ออกไปถนนหมายเลขสามศูนย์สี่ระยะทางแค่สองกิโลเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ไป จากตรงนี้ไปนิคมสามศูนย์สี่ก็ประมาณเจ็ดกิโลนะครับ ที่ดินไม่ได้ติดถนนเส้นนี้นะครับ ที่ดินจะเข้าจากถนนเส้นนี้เข้าไป ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร นะครับ เราจะเข้าตามถนนคอนกรีตเข้าไปเลย นะครับ พอดีฝนก็ตกนะครับ ฝนเริ่มจะลงเม็ด นี่นะครับ เราจะเลี้ยวเข้าตามถนนคอนกรีตนี้เข้าไปนะครับ เข้าไปไม่ไกลนะครับ เข้าไปแค่ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นเองนะครับ เข้าตามกำแพงโรงงานนี้เข้าไป นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ พอสุดทางคอนกรีตก็ ถึงที่เลยนะครับ เป็น สวนมันนะครับ ตอนนี้ นะครับ วิ่งลงมาเนี่ยตามกำแพง ถนนเส้นนี้กว้างประมาณสี่เมตรนะครับ รถก็วิ่งสวนกันได้นะครับ เป็นสวนมัน อยู่ตอนนี้นะครับ ฝนก็ตกด้วยนะครับ ก็เลย ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับ นี่นะครับ พอลงสุดถนนคอนกรีต นะครับ ก็ เป็นถนนลูกรังนะครับ อีกประมาณสัก สี่สิบเมตรเนี่ยนะครับ ก็คือแปลงนี้เลย เดี๋ยวบัตรจะพาไปชมด้านล่าง นะครับ เพราะฝนเริ่มจะตกแล้วนะครับ นี่นะครับ ลงมาจากถนน ลาดยางที่มองเห็นนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร หลักเขตตั้งแต่ตรงขาวๆนั่นเลย นะครับ แล้วก็คือป่ามันแปลงนี้นี่เลยนะครับ นะครับ มาพร้อมฝนเลยทีเดียว แล้วก็ยาวมาถึงติดกับสวนยูคามีหลักเขตแดนนะครับ เนี่ยแปลงนี้เลยนะครับ เนื้อที่สี่ไร่หนึ่งงานสี่สิบสี่ตารางวานะครับ อันนี้เราขายตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ หกแสนแปด นะครับ ต่อไร่นะครับ ไร่ละหกแสนแปด นะครับ เนื้อที่สี่ไร่หนึ่งงานสี่สิบสี่ตารางวานะครับ เราออกไป ออกไปถนนลาดยางแล้วก็วิ่งออกไปอีกสองกิโลนะครับ ก็เป็นถนนหมายเลขสามศูนย์สี่ไปออก แถวแถวนิคมสามศูนย์สี่เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จากตรงนี้ออกไปโรงพยาบาล ที่สร้างใหม่นะครับ อยู่ในนิคม ล้อนิคมสามศูนย์สี่นะครับสองโรงพยาบาลเลย นะครับ ก็จากตรงนี้ออกไปก็ อ พอเราวิ่งออกไปถนนหมายเลขสามศูนย์สี่เลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะครับ จากตรงนี้ไปสามกิโลเท่านั้นเองนะครับ สามกิโลก็เป็นโรงพยาบาลแล้วก็ จากตรงนี้ไปตลาด นิคมสามศูนย์สี่ นะครับ จากตรงนี้ไปตลาดก็ระยะทาง ห้ากิโลนะครับ ลงมาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับก็มาถึงหลักเขตแดนตรงนั้น นะครับจะมีหลักปูนขาวๆที่มองเห็น แล้วก็ยาวมาอีกด้านหนึ่งอ่ะมาฝั่งนี้นะครับ มาถึงฝั่งนี้ก็ หน้ากว้างของแปลงเนี่ยนะครับประมาณห้าสิบเมตร นะครับแล้วก็ลึกยาวเข้าไปประมาณร้อย อ่าร้อยห้าสิบนะครับความลึกเข้าไปเนี่ยนะครับก็คือแปลงสวนมันนี้เลย ราคา หกแสนแปดหมื่น ถือว่าไม่แพงนะครับในโซนนี้ เพราะว่าติดถนนเส้นนี้นะครับที่มีโรงงาน รอบๆเนี่ยนะครับติดติดถนนเส้นนี้ราคาอยู่ประมาณไร่ละล้านห้า นะครับอย่างถูกๆก็คือล้านสอง นะครับ แล้วก็ถนนเส้นนี้ ก็วิ่งออกไปก็จะไป ตัวตำบลตอกสมบูรณ์นะครับเข้าไปในตัวตำบลตอกสมบูรณ์ออกถนนสามห้าเก้าได้เลย นะครับแล้วก็ถ้าเราออกไป เลี้ยวขวาไปหน่อยนึงก็จะไปตรงนั้นก็จะเป็นถนนเป็นสามแยก นะครับสามแยกถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะไปที่เทศบาลสาบัวนะครับออกไปถนนสามห้าเก้าได้เช่นกัน เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจเลยนะครับแต่ฝนก็ ตกนะครับวันนี้ พอดีบัตรได้แวะมารีวิวนะครับก็แปลงนี้ เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ น่าสนใจเลย นี่นะครับมีหลักเขตขาวๆตรงนี้นะครับแล้วก็ยาวตาม สวนยูคาไปนะครับก็คือสวนมันนี้เลยนะครับ ราคาไร่ละหกแสนแปดหมื่นนะครับต่อรองกับคุณพี่เจ้าของได้เลย รูปแปลงจะเป็นอย่างนี้นะครับที่บัตรวงสีเหลืองๆไว้ตรงปลายนิ้วบัตรเนี่ยนะครับ นี่นะครับเราจะเข้าจากถนนหมายเลขสามศูนย์สี่เข้ามาสองกิโลนะครับแล้วเราก็เลี้ยวลงมาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร นะครับตรงนี้เป็นพื้นที่ของโรงงานนะครับ ก็จะมีที่สวนขั้นอยู่แปลงนึงก็คือสวนยูคาตรงนี้ นะครับที่แนวเขาติดกับรั้ว ของโรงงานเลยทีเดียว ด้านในเข้าไปก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับ ตรงนี้เราต้องต่อไฟลงมาประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ถ้ามาเปรียบเทียบจาก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสามกิโลนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิหนึ่งร้อยสิบแปดกิโล ชลบุรีหนึ่งร้อยสี่กิโลเท่านั้นนะครับชลบุรีนะครับ ฉะเชิงเทราเจ็ดสิบเจ็ดกิโลนะครับ นะครับเป็นที่ลูกรัง ค่อนข้างจะดีเลยนะครับแต่ว่า ด้านหลังนะครับด้านหลังของแปลงเนี่ย ของเราไปสุดนะครับแล้วด้านหลังอ่าเลยแปลงของเราไปก็จะเป็นเป็นบ่อนะครับเป็นเป็นสระน้ำใหญ่เลย นะครับเราก็สามารถที่จะดึงสระน้ำ ดึงน้ำขึ้นมาใช้ได้นะครับเพราะว่าด้านข้างเนี่ยก็จะมีร่องน้ำ นะครับจะเขาจะตีเป็นร่องไว้อยู่นะครับ แต่ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับที่ของเรานะครับก็คืออยู่ อยู่แปลงข้างเคียงนะครับตี อ่าตีเป็นร่องน้ำแล้วก็ไปลอดท่อออกไปนะครับ นะครับ มี อ่า แล้วก็ออกไปตามถนนลาดยางเส้นเมื่อกี้นะครับ วิ่งออกไปสะดวกเลยนะครับ ก็ไปออกถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับ วิ่งออกไปแค่นิดเดียวเองนะครับ จริงๆไม่ไกลนะครับ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจทางเส้นนี้ก็กว้างเลยนะครับ เป็นถนนสาธารณะเข้ามา คอนกรีตมาสุดริมกำแพงนะครับ เราก็สามารถที่จะอาจจะเทต่อมาอีกได้เลยนะครับ ก็เหมาะที่จะทำเป็นโรงงานหรือว่าเป็นโกดังนะครับ เป็นโกดังเป็นโรงงานอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เป็นโกดังพักสินค้านะครับ หรือเป็นโรงงานเก็บข้าวของหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับนะครับ วันนี้ก็ฝนตกด้วยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีก็จะใช้เวลาไม่นานนะครับ เพราะว่าเปียกหมดแล้วนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ แปลงนี้รอบๆข้างราคาก็สูงกว่านี้นะครับ อันนี้ หกแสนแปดหมื่น ถือว่าไม่แพงเลยนะครับ ไร่ละ หกแสนแปดหมื่น เท่านั้นเองนะครับ ก็ยังต่อรองลดหย่อนได้นะครับ วันนี้นะครับ บัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมา เป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรง มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับ บัตรก็ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกัน ที่ดินตั้งอยู่ตำบลตรอกสมบูรณ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หก ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หก นะครับ เลยเข้าไปนะครับ พอเราออกไปเนี่ย เลยเข้าไปก็มีโรงงานมีเพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็มีบ้านจัดสรรมีห้องเช่าอะไรต่างๆนะครับ แต่บัตรไม่ได้พาขึ้นรถไปชมนะครับ บัตรให้ชมแค่ทางเข้าแปลงนะครับ แล้วก็วิ่งสะดวกนะครับ ถนนก็กันไว้กว้างเลยนะครับ ก็รถวิ่งสวนกันได้สบายนะครับ นี่เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจนะครับสำหรับคุณคุณท่านใดที่ชอบเก็บพื้นที่ไว้นะครับ หรือซื้อเก็บไว้เป็นมรดกให้ลูกให้หลานนะครับ หรือจะจับมาขายต่อก็ยังได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอขอบพระคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นี้ ถูกใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ